สวัสดีครับคุณอยู่เพจ Mr. Habit Daily Podcast นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะวันที่ 23 ของเดือนพฤษภาคมครับ วันนี้อยากจะมาเล่าถึงการที่ผมเข้าตัว Facebook กับตัว Instagram ไม่ได้ครับ เหตุเกิดจากการที่ผมลบแอปพลิเคชันไปเพราะผมรู้สึกว่ามันเริ่ม distracting ก็คือว่ามันเริ่มที่จะกินเวลาในช่วงที่เราทำงาน ในช่วงที่เราอยากจะ ใช้เวลาพักใช่ไหมผมก็ delete ตัวแอปพลิเคชันไป รู้สึกผิดครับตรงที่ว่ามันก็มีบาง topic ที่เราโพสต์ค้างไว้มีคน interact แต่เราไม่ได้ตอบเช่นผมถามไปว่า มีร้านเฝอร้านไหนแนะนำบ้าง ก็จริงๆแล้วอ่ะมันมีคนมาแนะนำค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้โพสต์แชร์ต่อไม่ได้ให้เครดิตเขาอีกเดี๋ยวหาว่าเราอ่านเราก็ไม่ตอบเขาอีก ก็เนี่ยครับคือผมโหลดแอป Facebook กับ IG กลับมาเพราะว่าอยากจะแบบ เหมือนเอามาแชร์เนาะ ว่าผลลัพธ์มันคืออะไรมีร้านไหนบ้างนะครับผม สุดท้ายเนี่ยก็เข้าไม่ได้ เหมือนกับว่ามันจะมี error ว่า คือมัน unusual login นะคุณต้อง confirm via email ทำแล้วครับ confirm via แบบ identify comment ว่าเรา comment อะไรบ้างทำแล้วถูกแล้ว ไม่ได้ก็ทำไม่ได้ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะเป็นข้อดีตรงที่ว่าแบบเนี้ยเราก็ลองมาทำ social media detox ก็เพื่อน ไหนๆก็เราอยากจะ เลิกแต่แรกแล้วนี่หว่าทำไมเราก็แบบ ไหนๆเขาไม่ให้เราล็อกอินเราก็ไม่ล็อกอินเลยก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะซึ่งถ้าเกิดผมอยากจะเล่น Facebook อยากจะเล่น IG เนี่ยก็คือว่ามีทางเดียวครับก็คือเปิดทางคอมพิวเตอร์เนาะซึ่งคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ผมใช้ก็คือผมใช้ทำงานอยู่แล้วมากสุดที่ผมใช้ก็คือผมเข้า YouTube เอา นะครับผม วันนี้อยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์ดีๆ นะฮะตรงที่ว่าผมก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จ วันนี้เป็นอากาศที่ร้อนอบอ้าวมากเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่ร้อนสุดๆเลยแล้วผมเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะใช่ไหม พอเราออกกำลังกายเสร็จเนี่ยสิ่งที่ผมทำ ผมได้เอา frozen berry frozen berry เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็มันถูกกว่าเบอร์รี่สดเนาะ ก็เอา frozen berry เนี่ยมาทำเป็นสมูทตี้ปั่นเอาดื่ม แล้วผมรู้สึก ได้ feel sugar rush หนักมากเหมือนกับว่าเบอร์รี่ที่ผมใส่ไปก็น่าจะค่อนข้างเยอะอยู่เป็นคนที่แบบเวลากินเนี่ยจะแบบตามใจปากสุดๆเลย ก็ใส่ไปเยอะเลยรู้สึกถึง sugar rush ซึ่ง ถ้าเกิดมาเทียบแล้วพวกเครื่องดื่มชูกำลังอะไรแบบเนี้ยมันเทียบกับตัวสมูทตี้หนีไม่ได้เลยมันสดชื่นมากเวลาผมได้กินสมูทตี้เย็นๆหลังจากออกกำลังกายเนาะ แล้วพอ กินเสร็จปั๊บผมก็ไปอาบน้ำต่อการที่อาบน้ำแล้วแบบตัวเราเปียกเหงื่ออะไรเงี้ยได้กินสมูทตี้อะไรอย่างงี้ คือมันรู้สึกดีมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ grateful เลยคิดว่า ถ้าเกิดเราอยากจะ สร้าง habit ในการออกกำลังกายเนี่ย ก็ควรจะ reward ตัวเอง ด้วย เพราะ feeling ที่คุณจะได้เนี่ย หลังจากออกกำลังกายมันเป็น feeling ที่ดีมากๆ แต่แค่ว่าคุณต้องผ่านจุดในการออกกำลังกายไปก่อนเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณต้องเห็น benefit ให้ได้ เห็น benefit ว่าจากการที่คุณต้องเหนื่อย จากการที่คุณต้องทนตากแดด เหงื่อออก ซักผ้า ตรงเนี้ยมันต้องมี benefit ของมัน ซึ่งตอนนี้ผมเห็น benefit ชัดเจน ในอันนี้เป็นเหมือน instant gratification หลังจากที่เราทำ activity นั้น แต่เรื่องถ้าเกิดมาพูดถึงหุ่น มาพูดถึงว่าเราสุขภาพดีแค่ไหนเนี่ย มันอาจจะ long term หน่อย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าผมอยากจะหุ่นดีแบบคริสเฮมเวิร์ดอย่างทอมฮอลแลนด์แบบดาราฮอลลีวูด อันนี้น่าจะใช้เวลา เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราอยากจะทำแบบนี้ผมรู้สึกว่าหาอะไรที่เป็น instant gratification ตั้งแต่แบบช่วงที่เราทำ activity นั้นเสร็จเลยเนี่ยดีกว่านะครับ ต่อมาเนี่ยอยากจะมา อวดแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งที่ไปเจอมา ปกติผมเวลาจะ record habit อ่ะผมจะใช้ตัว Habit Boost แต่ Habit Boost เนี่ยมันค่อนข้าง UI ค่อนข้างห่วยเนาะ ที่ผมไปเจอมาคือตัว Avocation ครับ Avocation เนี่ยมันแบบมาจากตัว Avocado เนาะเราเขาก็เป็นแอปที่แบบไว้ track ตัว habit ของเรา เราสามารถที่จะใส่ habit ไปได้ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะใส่ habit เยอะๆเนี่ย มันก็จะให้เราจ่ายตังค์ใช่ไหมแล้วอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือว่าเวลาเรา ทำ habit น่ะ คือมันไม่ได้เหมือน เราชอบตรงที่ว่ามันมี gamification ตรงที่ถ้าเกิดเราทำ habit ไปเรื่อยๆ เราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้ เหมือนกับว่า มันเหมือนเป็นคอนเซปที่ตรงกับการสร้าง habit เนาะยิ่งเรา ทำ activity ใด activity หนึ่งเรื่อยๆรากมันก็จะฝังลึกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็กำลังจะปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ habit ที่ผม track ตอนนี้ก็มีแบบ อัด podcast กี่วันเราออกกำลังกายกี่วัน เรานั่งสมาธิกี่วันเราอ่านหนังสือกี่วันก็4อย่างถือว่าเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า simple นะฮะ อันนี้สำหรับอาทิตย์หน้าเนี่ยก็อยากจะมาดูว่าหลังจากที่เรา track habit แบบนี้ได้ปั๊บเรา เริ่มเห็น benefit แบบเนี้ยแล้ว habit ของเราไปถึงไหนบ้าง ถ้าเกิด habit ที่ผมทำทุกวันนะตอนนี้ก็คือการนั่งสมาธิตอนนี้ทำการนั่งสมาธิมาได้2อาทิตย์ติดกันแล้วเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้าง เร็วสำหรับผมผมนั่งแค่10นาทีเนาะแล้วก็ feeling หลังจากนั่งเนี่ยมันเป็น feeling ที่โล่งดีรู้สึกว่ามัน calm ดีนะครับผม การออกกำลังกายครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมออกไปได้ประมาณ4วันจาก7วันเนาะส่วนการอ่านหนังสือก็อ่านไปได้ประมาณ5วัน อัดพอดแคสต์อัดไป4 episode ครับผม ก็ถือว่าเป็น progress ที่ ไม่ได้แย่มากแต่ก็ถือว่ายังไม่ได้ perfect ยังไม่ได้ทำทุกวันนะครับ อันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามเพจ Mr. Habit Daily เนอะ ผมรู้สึกว่ารายการผมเนี่ยคือผมไม่ได้เคลมตัวเองเป็น expert ด้าน habit แต่ตอนนี้ผมแค่อยากจะมาแชร์ journey ของผมแล้วก็มาดูว่า approach ไหนมันดีบ้างนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามเพจ Mr. Habit Daily Podcast นะครับไว้เจอกันใน episode หน้านะครับผมขอบคุณครับ